ในเช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2567 เหล่าพระสงฆ์บุญญพลังได้เดินทาง ออกบิณฑบาตยามเช้า ตามกิจวัตรหน้าหมู่บ้านอีต่อง เป็นที่น่าภูมิใจของพุทธศาสนิกชน ที่ได้ทำบุญใส่บาตรท่ามกลางบรรยากาศที่มีเมฆหมอก และมีสายฝนตกลงมาโปรยปรายนิดหน่อย เป็นบรรยากาศที่หาดูยาก พระสงฆ์บุญญพลังเดินบิณฑบาตด้วยความสงบ และมีหลายคนที่ได้ติดตามมาจากอีต่อง เป็นที่น่าภูมิใจที่ได้เห็นพระวัดป่า ได้ออกบิณฑบาตด้วยความสงบเรียบร้อย หลวงพ่อพระอาจารย์ธรรมกะได้บอกกับเหล่าพระสงฆ์ว่า ทุกๆ ครั้งถ้าได้ออกไปข้างนอก สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออัฐบริขาร เพราะพระสงฆ์เราต้องเลี้ยงชีพด้วยการบิณฑบาตตามเหตุตามปัจจัย